สวัสดีเด้อ FC สุขุสุคน ผู้ติดตาม ลาวสามัคคี มื้อนี้ก็ได้เวลาลาวสามัคคีที่ไปต่องวดแล้วพี่น้อง ได้เวลาแล้วได้ฤกษ์งามยามดีแล้วนะพี่น้องเนาะ สามัคคีสิได้ไปต่องวดกับหมู่บ้านนี่ก็เดินดีอยู่ดอกพี่น้องได้สามรูดถึงสี่รูดนี่ล่ะก็จำบ่ได้พี่น้องเนาะ มาเบิ่งต่ออีกบาดนี้มื้อนี้สิได้เป็นตัวใดสิเดินดีคือเก่าบ่ มันสิได้หลายกว่าเก่ามันสิเป็นจังไดมีแตกบ่ มีแตกคือมีจอนี่ล่ะพี่น้องหมู่บ้านนี่จำได้ว่ามีจอนี่ล่ะเนาะบ่แม่นแตกดอกมันจังได เดี๋ยวจังเบิ่งพี่น้องมันจับบ่ได้คักปานใด ว่ามันจอเขาจอคือเขาหยังนี่ล่ะ เดี๋ยวบัดเข้าไป นั่นก็จังเบิ่งเนาะว่าได้เขาอันใดจักหลุด จักมีหลุดมีจอจังไดบ่ พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืม บอกกันต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อเบิ่ง ต่อๆไปเบิ่งรูปเบิ่ง ภาพภายในกัน กำลัง สร้างกำลังนั่นสิสำเร็จแล้วล่ะพี่น้อง อีกปีหน้าก็คือสิได้ฉลองกันแล้วล่ะ การเป็นงานมาจังได๋ก็ปีหน้าก็สิได้ ฉลองกันแล้ว ปีหน้าสิได้ฉลองใหญ่กันแล้วนะพี่น้องเนาะ ฉลองปีหน้าลาเบิ่งส่ง คงสิเป็นปี69พี่น้อง สิฉลองแน่นอน มันใกล้เรือนเคียงก็สิได้มาม่วนมา ทำบุญทำทานนำกันเนาะพี่น้องเนาะฮอดปีหน้ามา ปีนี้กำลังใกล้สิสำเร็จแล้วพี่น้องใกล้สิเสร็จสิ้นไปแล้วละ อันนี้ก็อยู่ 80% แล้วพี่น้องเอ้ย จักหน่อยก็สิ ได้ฉลองกันแล้ว วันนี้ก็ไปเบิ่ง ลาวสามัคคีต่อเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็เข้าหน้ากล้อง เบิ่งลาวสามัคคี ของ ต่องวดเนาะพี่น้องเนาะต่อมื้อ เด้อวันนี้พี่น้องป้องไป ไปต่อเฮาลาวสามัคคี แม่นอีหลีตัวละพี่น้องได้เข้าเจาะอีหลี ได้เจาะหนึ่งสองหลุดพี่น้อง ลาวสามัคคี สุดลาวสามัคคีได้เจาะหนึ่งสองหลุดมื้อวานนี่พี่น้องเนาะ มื้อนี้สิเป็นจังไดมาต่อกันเนาะพี่น้องเนาะมื้อวานนี้ เดินดีอยู่ เขาเจาะเลยเขาหลุด เมื่อวันที่16ที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง ของวันที่ผ่านมาก่อนจังเบิ่งวันที่17วันที่16ที่ผ่านมากะ ลาวสามัคคี หลุดไปพี่น้อง ลาวอาเซียน เด่นหาร่องศูนย์ เขาหลุดหานั่นแหละพี่น้องได้หาหาหลุด ลาวสามัคคี VIP เด่นหนึ่งร่องสี่ เขาหนึ่งละพี่น้องเขาหนึ่งหลุดนั่นละ เขาหนึ่งละเป็นตัวหลุดเนื้อได้เนื้อ21เขา21 เข้า 21 แล้วก็ลาว VIP หลุดไป ลาวสตาร์ VIP เข้ามาเด่น 6 รอง 9 เข้าตัวรูด 6 พี่น้อง แต่ว่าเข้าตัวเจาะคือ 8 86 จาก 86 เลยเป็น 68 พี่น้อง เป็นเข้า ได้เป็นเข้าเจาะรูดเนาะพี่น้อง เมื่อวานได้เจาะรูด มื้อนี้วันที่ 17 แล้วพี่น้อง สิเป็นหยังใด มื้อแลงกะเบิ่ง มื้อแลงสิมีแตกอยู่พี่น้องเนาะ เขาเจาะให้ละเด้ ว่านี่ก็ต้องเป็นแตกแม่นบ่พี่น้อง ลาวสามัคคีวันที่ 17 กุมภา 2568 จับคู่พี่น้อง จับคู่ จับเบิ้ลเลยพี่น้อง มื้อนี้สิจับเบิ้ลให้พี่น้องเบิ่ง 0 0 5 5 สิจับเบิ้ลไหมพี่น้อง เป็นจั่งใดมันมา ลอง คือมาเบิ้ลจังซี่ จะได้จับเบิ้ลจังซี่ล่ะ มาเด้ 00 55 05 วิ่ง วิ่ง 05 วิ่ง 05 กลม 05 รอง 55 รอง 00 คู่วิ่งเด่น 5 รอง 0 ลาวอาเซียน ลาวอา เซียน เซียน เซียนจับคู่ 34 34 40 45 45 วิ่ง วิ่ง 40 40 วิ่ง กลม 40 รอง 34 รอง 45 คู่วิ่งเด่น 4 รอง 0 ลาวสามัคคี ลาวสามัคคี มัคคี VIP จับคู่ 7 73 73 72 74 วิ่ง 72 72 กลม 72 รอง 73 รอง 74 คู่วิ่งเด่น 7 รอง 2 ลาว VIP ลาว VIP จับคู่ จับคู่ 12 34 34 41 วิ่ง 41 วิ่ง 41 กลม 41 รอง 34 รอง 12 คู่วิ่งเด่น 1 รอง 4 ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ สตาร์ VIP จับคู่ 30 23 34 วิ่ง 23 23 วิ่ง กลม 23 รอง 30 รอง 34 คู่วิ่งเด่น 3 รอง 2 กลุ่ม 66 0 9 3 4 1 8 3 8 7 5 ลาย ลาย แคปหน้าจอพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วแคปหน้าจอเด้อ เอาไปลุ้นโชคกันมื้อแลงพี่น้อง 2 ทุ่มครึ่ง ใครเข้ามาแล้วก็ให้โชคหมานกันทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ เงินให้นองทองให้ไหล อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้อง ลาวสามัคคี วันที่ 17 กุมภา 2568 จับคู่ 00 05 00 55 05 วิ่ง 05 กลม 05 รอง 00 รอง 0 รอง 00 รอง 55 คู่วิ่งเด่น 5 รอง 0 ลาวอาเซียน 34 40 45 วิ่ง 40 กลม 40 รอง 34 รอง 45 คู่วิ่งเด่น 4 รอง 0 ลาวสามัคคี VIP 73 72 74 วิ่ง 72 กลม 72 รอง 73 74 คู่วิ่งเด่น 7 รอง 2 ลาว VIP 12 34 41 วิ่ง 41 กลม 41 รอง 34 รอง 12 คู่วิ่งเด่น 1 รอง 4 ลาวสตาร์ VIP 30 23 34 วิ่ง 32 กลม 32 รอง 30 รอง 34 คู่วิ่งเด่น 3 รอง 2 พี่น้องไผเข้ามาแล้วก็ให้โชคดีโชคดีเด้อพี่น้องเด้อ เฮงปังเฮงเฮงปังปังกันสุขุสุขคน เงินนองทองไหลพี่น้อง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อ ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พ้อกันใหม่อีกเทื่อหนึ่งกับมื้ออื่นพุ้นละ ปู่ พ่อตู้ แม่ตู้ วันที่ 18 เด้อ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี